แล้วครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวัสดีบางกอกอินนะครับ มาดูขนาดห้องก่อนเลยนะครับ ขนาดห้องนะครับจากหัวเตียงนะครับ วิ่งมาที่ปลายเท้านะครับอีกผนังด้านหนึ่งอยู่ที่3.70 เมตรนะครับ นี้จากประตูนะครับกว้างนะครับ มาที่ผนังอีกด้านหนึ่งนะครับ อยู่ที่3เมตรครับ ความสูงจากพื้นนะครับขึ้นไปที่ฝ้าเพดานอยู่ที่2.30 เมตรครับ เรามาดูการจัดวางแบ่งห้องกันนะครับ <coughs> เข้ามาในห้องนะครับด้านหลังประตูไม่มีป้ายอะไรนะครับ ก็มีแต่ป้าย Do not disturb นะครับมีแผนผังการหนีไฟให้นะฮะมีสวิตช์เปิดปิดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีตู้เซฟนิรภัยที่บอกว่า วางไว้ให้นะฮะ ไม่หาไม่เจอเลยนะครับ <coughs> แล้วก็มีราคาที่ถูกเขามี13ที่นะครับที่เขียนไว้นะฮะ มีเขียนราคาไว้ด้วยนะครับถ้าของพังหายมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องชำระนะฮะ เช่นอย่างนี้นะฮะโต๊ะวางเครื่องแป้งที่เขี่ยบุหรี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แจ้งไว้เลยนะครับถ้าลูกค้าทำพังทำหายนะฮะแจ้งไว้เรียบร้อย ต่อมามีเคาน์เตอร์ โต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ ข้างๆด้านถัดจากประตูนะฮะมีโต๊ะเครื่องแป้งมีกระจก เป็นลวดลายให้นะฮะเครื่องแป้งประกอบไปด้วย อะไรบ้างนะครับ shower cap นะฮะสบู่ ครีมแก้วนะฮะที่เขี่ยบุหรี่อะไรเงี้ยนะครับให้ของ พื้นนะครับพื้นเป็นกระเบื้อง 88รุ่นเก่านะครับแต่ที่นี่ปลูกมาหลายปีแล้วนะฮะทำมาหลายปีแล้วนะฮะ ครับ ข้างๆก็ มีของไว้ให้นะครับไว้เช็ค ถั่ว ขนมให้ลูกค้านะครับมินิบาร์ แล้วก็มีโทรศัพท์ไว้อยู่ด้านนี้นะฮะ มีทีวีให้นะฮะ ปลั๊กเสียบนะครับ มีเบรกเกอร์แอร์ไว้ให้อยู่ตรงนี้นะฮะ ครับผม ตรงนี้เขาไม่มีที่เสียบสำหรับสวิตช์เปิดปิดแอร์นะครับไม่มีนะครับเพราะว่าคงเป็นรุ่นเก่าอยู่ เตียงขนาดเล็กครับเตียง